โอ้โห เอกสารอะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็ข้อมูลประวัติคนไข้ดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกไปตรวจคนไข้นอกพื้นที่อ่ะ ต้องจัดให้เรียบร้อยก่อนพรุ่งนี้ได้เตรียมออกไป
อ๋อนี่จัดอยู่ใช่ไหมอู้แล้วมันเยอะขนาดนี้จะหอบไปหมดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเลยดิ
เอางี้นี่ คิวขอนำเสนอเอาโปรแกรมนี้ไปลองใช้ดู FFC ช่วยได้แน่นอนนี่
ช่วยได้เหรอแล้วข้อมูลเยอะขนาดนี้จะช่วยได้จริงๆเหรอ
สบายมาก
ช่วยได้สิครับ ก็เพราะโปรแกรม FFC เนี่ย เป็นโปรแกรมบันทึกข้อมูลสุขภาพครอบครัวแบบพกพา ที่นักวิจัย n e c t e c h สวทช เขาพัฒนาขึ้นสำหรับใช้งานกับระบบปฏิบัติการ Android 2.2 บนโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต เพื่อแก้ปัญหาการกรอกข้อมูลซ้ำซ้อน โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยอำนวยความสะดวกในการวิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ให้สามารถทำงานเชิงรุกในการปฏิบัติงานนอกพื้นที่
เจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สนใจแล้วใช่ไหม เจ้าโปรแกรมนี้นะเขายังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับฐานข้อมูลต่างๆในโรงพยาบาลได้อีกด้วยถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดแบบลึกๆเนี่ยลองติดต่อไปเลยสวทชเขาอธิบายให้เข้าใจแล้วก็ละเอียดกิ๊บเลยทีเดียว
เทคโนทำเงิน ช่วยกุยทาง สร้างยอดขาย ติดต่อด่วน 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ เราคิดให้คุณรวย